เช้านี้คือตัวตนที่คุณเลือก Podcast วันใหม่ทรงพลังที่จะเติมไฟให้คุณลุยทุกเป้าหมาย ทุกเช้าคือการตัดสินใจที่คุณทำ คุณจะเลือกเป็นคนที่ตามกระแส หรือจะเลือกเป็นคนที่ก้าวไปข้างหน้า วันนี้คือวันที่คุณสามารถกำหนดทิศทางของชีวิตเองได้ เช้านี้เป็นวันใหม่ที่คุณสามารถตั้งเป้าหมายและทำให้มันเป็นจริงในแบบที่ไม่มีใครสามารถทำได้เหมือนคุณ เทคนิคสำหรับเติมพลังให้กับเช้าวันนี้ของคุณ เป้าหมายสามช็อตเด็ด ลองเขียนเป้าหมายในเช้าวันนี้สามข้อ แล้วเริ่มลงมือทำทันที สามเป้าหมายที่คุณเขียนจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ช่วยให้คุณเดินไปข้างหน้าอย่างมุ่งมั่น ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้ เพราะคุณเลือกทำแล้ว คุณจะเห็นว่าแม้แค่สามข้อเล็กๆ ก็สามารถเปลี่ยนทิศทางทั้งวันให้พุ่งไปข้างหน้าได้ ออกกำลังกายเบาๆ ด้วยการเดินเร็ว ห้า นาที หากมีพื้นที่ก็ลองเดินเร็วดูค่ะ ในที่โล่งสัก ห้า นาที เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือดให้การทำงานได้ดีขึ้น การเดินอย่างรวดเร็วจะช่วยเพิ่มความกระปรี้กระเปร่า ทำให้คุณรู้สึกเต็มไปด้วยพลังในทันที อย่าลืมว่าเช้าใหม่คือลูกไฟที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในชีวิตได้ ทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของคุณ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ไว้เพื่อไม่พลาดทุกนาทีดีๆที่จะช่วยเติมเต็มพลังบวกในทุกวัน แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีเช้าวันใหม่ทรงพลังค่ะ